สวัสดีจ้า กลับมาเจอกันกับแม่น้องเดีย Channel อีกเหมือนเดิมเนาะจ้า จากคลิปนี้แม่น้องเดียจะพาทำเมนูรสแซ่บจี๊ดจ๊าดถูกใจหลายๆคนเลยจ้า นั่นก็คือเมนูยำมะม่วงกุ้งสุกเนาะจ้าเนาะ จากก่อนที่จะไปรับชมวิธีทำแม่น้องเดียก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปแม่น้องเดียแล้วที่ยังบ่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องแม่น้องเดีย Channel ให้เด้อจ้า แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจแม่น้องเดียทำคลิปต่อไปในเด้อจ้า เดี๋ยวพามาเบิ่งส่วนประกอบกันเนาะจ้าว่ามีหยังแน่เนาะ แม่น้องเดียก็ได้ลวกกุ้ง กุ้งนี่ใส่ตามชอบได้เลยจ้า มักหลายก็ใส่หลาย มักน้อยก็ใส่น้อย แล้วก็มักม่วง มักม่วงสามฤดูจะบ่เปรี้ยวหลายเนาะ ก็ตามด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าใส่ส้มตำนี่ละจ้า แล้วก็น้ำปลา บักนาว น้ำตาลปี๊บ ผงนัวเนาะจ้า หรือชูรสนั่นล่ะจ้า แม่น้องเดียจะใส่พริกแห้งโขลกเนาะจ้า จะได้หอมเนาะจ้ะ รสจัดจ้านเนาะจ้า แล้วก็มีหอมแดงซอย หอมเปรย์ซอยเนาะจ้ะเนาะ ขั้นตอนแรกก็เทพริกแห้งลงใส่ชาม ตามด้วยน้ำปลาร้า แม่น้องเดียจะใส่สองทัพพีเลย ใส่หมดเลยเนาะจ้ะเนาะ น้ำปลาร้าใส่ส้มตำของเฮานี่ล่ะจ้ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ ประมาณเกือบช้อนเนาะจ้ะเนาะ เกือบเต็มๆ ใส่ตามชอบ มักหวานหลายก็ใส่หลายเนาะ มักหวานหน่อยก็ลดลงเนาะ คนละลายน้ำตาลปี๊บให้ละลายดีเนาะ เติมน้ำปลาลงใส่ แม่น้องเดียจะใส่หนึ่งทัพพีก่อน ตามด้วยน้ำมะนาวบีบใส่ ใส่ทั้งเปลือกเลยน้ำก็ได้เนาะจ้ะเนาะ แม่น้องเดียใส่มะนาวสองลูกเลยเนาะ เพราะเป็นคนมักกินเปรี้ยว มะม่วงอันสามฤดูช่วงนี้มันจะบ่ค่อยเปรี้ยวเนาะจ้ะ เพราะว่ามันแก่จัดละ แต่ถ้ามะม่วงมันมีรสเปรี้ยวหลายเราก็ค่อยลดมะนาวลงเนาะ ชูรสนิดหน่อยจ้ะ ใส่ตามชอบ ถ้าท่านใดบ่มักกินก็บ่ต้องใส่เนาะ ชิมเบิ่งรสชาติเนาะจ้ะเนาะ แม่เดียก็จะเติมน้ำปลาอีกนิดนึงเนาะ น้ำยำแม่เดียจะให้มันได้เผ็ด เปรี้ยว หวาน เค็มเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ใส่กุ้งลงไปเลยจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตามด้วยมะม่วงเฮาซอยไว้เนาะ แนะนำให้แช่น้ำเย็นจะกรอบดีเนาะ แช่น้ำแข็งก็ได้เนาะจ้ะ มะม่วงจะได้กรอบ คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน แม่น้องเดียจะเพิ่มพริกป่นนิดหน่อยให้มันได้สีแดงเนาะจ้ะ แล้วก็ให้มันเพิ่มความเผ็ดอีกนิดนึง เพราะว่าแม่น้องเดียมักกินเผ็ดๆเนาะจ้ะ แต่ท่านใดบ่มักเผ็ดก็ลดพริกได้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงซอย หอมเปรย์ซอยเนาะจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้จ้ะ ยำมะม่วงกุ้งสุกแม่น้องเดีย เฮ็ดง่ายง่ายจ้ะ ส่วนประกอบน้อยอย่างมากเลยจ้ะ แต่ว่าแซ่บ แซ่บ แซ่บระดับร้านยำเลยจ้ะ ยำมะม่วงกุ้งสุกแม่น้องเดียก็พร้อมเสิร์ฟได้แล้วจ้า จะกินเป็นกับแกล้มหรือว่ากินแบบ กินกับข้าวสวยก็แซ่บคือกันเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านที่มักเปรี้ยวๆรสชาติจี๊ดจ๊าดเนาะจ้ะเนาะ จ้ะสำหรับคลิปนี้แม่น้องเดียก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ้า แม่น้องเดียก็ขอบคุณทุกการรับชมเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเนาะจ้ะที่เข้ามารับชมคลิปแม่น้องเดีย แม่น้องเดียก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ้า เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ